ทำอะไร ทำอะไรทำอะไร โอ้โหไม่มีใครเล่นกับเราเลยเซิร์ฟนี้มังกรมันนี่ขนาดยังไม่ได้แปลงเป็นมังกรใหญ่นะก็โถเซิร์ฟล้างซะแล้วหลังจากที่เราคิด combo เพื่อเอาไว้ปราบมังกรตอนนี้เราเล่นมังกรซะเอง ไปอัดเลยอัดอัด เดี๋ยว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  แปลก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  เฮ้ย เอาซะหน่อย เสิร์ฟผลเยติจะต้องโดนกระผมอย่างแน่นอน นี่ลุงหมอลุงหมอ เยติมา เล่นกับผมหน่อยกระทืบอืม เอาไป ชวิง หายเฮ้ยเยตินู่น อืม แฉะเลย เยติมา เพี้ย เป็นไง เจอเจอมังกรพ่นพ่น ลาก่อนบ๊ายบายปิดฉากด้วยกรงเล็บพิฆาต โอ้โห มังกรว่าโหดละเจอบวกค่าหัวสามสิบเอ็มเข้าไป ความแรงเลยทวีคูณ โอ้โหไม่มีใครเปิด พี พี เลยเซ็งวันนี้เปิดไหม ไอ้ ต้องอย่างนี้ดิ <laughs> จับโยนมา ฉีดเลยฉีด โอ้โหไม่โดน อืมโดน <laughs> คนต้องแข่งเยอะจังอะ มานี่ไปไหน คุยกันก่อน โอ้โหอย่างนี้ไม่ไหวละ ไม่ไหวแล้วอย่างนี้ อย่าหนีสิมาคุยกันก่อน นี่มา มานี่ อย่าคิดว่าจะรอด แจกบัฟไปละ แจกบัฟเชียงช้าแล้วก็ อี ตบหัวเชงโคตรโกงกับผลผลอะไรโกงสุดๆเลยบิน เฮ้ย sniper position เจ็ด ไปอีกอุ้ยอุ้ย โคตรไกล นี่สโลแฉะ ไปยัง โอ้โห แล้วใครมันจะตามทันล่ะใช้สูตรนี้ดูดีแป๊บเดียวหนีได้ ไม่มีใครออก safe zone เลย โอ้โหโคตรสะใจสะใจสุดๆเลย เฮ้ยมันมาแอบเปิด พี วี พี ตรงนี้เหรอ ตีพลเลยเฮ้ย ไอ้ กระชาคอเสื้อมาโยนแล้วก็ซีต่อเลย นี่จอเจ๊อุ้ย เฮ้ย อย่าคิดว่าจะรอด sniper position เปิดกันได้เปรียบเอ้า เฮ้ยมันทำอะไรกันตรงนั้นเนี่ย นี่มันกินข้าวหัวมันจะหอมหวน ทำอะไรกัน เอาไปเลย เอาไปซะ เอาไป เฮ้ยเฮ้ย นี่ใครให้แกหลบ อืม เอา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 เปิดเหรอเปิดเหรอ เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรอ่ะอ๋อ โอ้ใครไวกว่ากันวะเฮ้ยมันไวกว่าโอ้จับคอเสื้อหน่อยเอ้ยเอ้ยมันจะกดน้ำ เฮ้ยดูทรงเกาะนู่นแน่เลยเกาะสุดท้าย วาย ดูทรงน่าจะเป็นผล โอ้โหมีแฮกเกอร์บินมาตั้งนาน โดนแล้วอืมสาด ปิ้วแปะเฮ้ย เฮ้ย งานไฮบริด อืม อ่าโดนด้วย แกคิดว่าแกจะรอดอย่างนั้นเลย อืมอ้าวอ้าวเรียบร้อยไปเลยไอ้อู้ มี เอาไฟทิ้ง ทิ้ง ไปไหนละ ปัง โอ้โห โคตรยิงโคตรไกลเลย เฮ้ยอยู่ๆก็เห็นภาพบินอะไรกันนี่มานี่ดิ ไอ้ออกไป โอ้โห ผิวเหลือเกิน นี่ขนาดเป็นพระนะเนี่ย อุ้ย โอ้โห นี่ โอ้เรียบร้อย ไอ้ผลแสงมาดิดิไอ้ผลแสง แกทำอะไรกับฉันไว้ แกต้องได้รับผลนั้น อืม เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไร ไม่เอา เอาหาย ไป อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเยติอยู่ไหน ตอนนี้นี่ โอ้เยติเยติมาดิ กล้าเปล่ากล้าเปล่า เฮ้ย เอาบ๊อบไป โอ้จะกดตัวที ตัวทีตัวทีตัวทีจะกดตัวทีมานี่ดีเพื่อน มาดีดีเพื่อนเอาตายเลย โอ้โทษทีจะกดตัวทีไปกดโดนตัววาย skill เดียวก็เลยตุยไปเลยและแน่นอนว่าพอเราเปิด วี สี่ มันก็ไม่มีใครเล่นด้วย <laughs> ทำไมอะ ทำไมต้องมา last shot ฉัน นี่เฮ้ยมังกรก็สนุกเหมือนกันนะเนี่ย เพราะปกติไม่ค่อยเล่นปกติไล่ตบอย่างเดียว <laughs> sorry sorry เฮ้ยคอควาย <laughs>